สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องอองอิงกเบลเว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 ล วันนี้เรามาที่สวนพฤกษศาสตร์
ตอนกลุ่ม
ตอนกลุ่ม
อาคารเลย
อาคารเรือนกระจกค่ะ อาคารแรกเป็นพืชทนแล้งค่ะก็คือพวกต้นกระบองเพชร
กลุ่มแรกนะคะ
พืชทน
อู้ต้นใหญ่มากเขาเรียกว่าปรงค่ะปรงปรงค่ะ ต้นอะไร
นี่นะคะ
ถ้าว่านหางจระเข้ต้องมีฟันนะสิ
อันนี้คือเฟิร์นใช่ไหม ไม่ถูกสักอันเลย
ปรงก็บอกว่าปรง
โรง
ดินมันแบบนี้เหรอ มันคืออะไร
ต้นใหญ่มาก
แม่ก็มีนะหินแบบนี้แต่มันเล็กเท่านี้ เอ้ยเหมือนอยู่นะปรง นี่เห็นไหมปอปรองงอไม่ใช่ปอลอลิงงองูนะคะคือปรงเหมือนกันนะคะปรงชีวิตอันนี้คือปรงนะคะ
เนี่ยคือหลักหินเนาะ
สวยมากค่ะ นี่ดูน้องดูน้องโอ้โห แต่อะไรนะ
ใช่มาเท้าช้าง
อ๋อตรงนี้เหรอเท้าเนี่ยเหรอ
B U U คา
ขอบหนามหนูเห็นไหม เนี่ย
เมื่อกี้เราโดนจิ้มตรงนี้แหละ
ขนาดใบอะยังแอบมีหนามอยู่ในใบด้วยอะโอ้โห นางคือโปรเทคตัวเองสุดๆอะ
มันจำได้ของแม่แล้วมันก็ชอบเด็ดแบบใบมันแบบมาทำมาเล่น
ต้น
จริงๆอ่ะเด็ดแล้วไปปักดินมันก็ขึ้นนะ
ใช่มันจะมีรากออกตามขอบมัน
มันจะเด็ดใบมันไปใช่ไหม
ต้นพวกนี้มันจะไม่โตไปกว่านี้ละแต่ว่ามันจะออกเยอะ
เยอะมันสวยนะเพราะว่า
มันปลูกง่ายนะ ปลูกแป๊บเดียวก็เป็นเลย
หลากหินเนี่ย
โอ้โหหนาม ต้นอันนี้หางกระรอก ต่อไปนะคะเป็นห้องของกะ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 
กระบองเพชร
ใช่เหรอ ยิบ โอเคสวยค่ะนั่งบนนั้นไหมคะมันใหญ่กว่านะเอาไหม ดูหนามดูหนามใกล้ๆดูหนามใกล้ๆโอ้โห ของจริงนะคะ ครั้งแรกที่แม่มาเห็นนะแม่นึกว่าของปลอมแม่บอกของปลอมหรือเปล่าอย่างเงี้ย สวยค่ะ อันนั้นนั่งได้หรือเปล่าของจริงหรือของปลอม
ของจริงนะแต่ว่า ดีนะพี่ต้องนั่งอันที่แบบมันไม่ค่อยแหลมมามันก็ นั่งถูก
น้องปิงคะ หัวไหนที่เป็นหัวที่ใหญ่ที่สุด หัวไหน
หัวนั้น หัวสองอันนั้นอ่ะ
หัวตรงกลางเหรอคะ
ใช่สอง
แม่เห็นแล้วแม่ขนลุกมากเลยอะเพราะว่าน้องต้นใหญ่มาก เนี่ยดูลูกมันเนี่ย น้องใหญ่มากนะคะ นี่ จึ๊บ หนามนี่คือของจริงเลยนะคะ อันนี้คือดอกนะ ดอกน้อง แก้วมังกรคือต้นกระบองเพชรค่ะ
มันติดกับผลละ
มันคือผลของมันค่ะ ยิ้มหน่อย
อันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนแบบ under the sea อ่ะ
สมอง
อันนี้ที่มันอยู่ under the sea นี่อันที่มันอยู่ under the sea ใช่ไหม
ใช่ใช่คล้ายๆปะการัง
ไม่ได้อยู่ under the sea ค่ะ อ
คล้ายๆปะการัง
ยู่บนบก อันนี้คือ หูกระต่ายนะคะ ใบใหญ่มาก ดูสิ ใบเท่ามือแม่เลยเห็นไหมฮะ จุดเหลืองๆ
มันกินได้
จุดเหลืองๆ ห้ามไปจับเลยนะคะ มันมีหนามอันเล็กๆๆๆๆเป็นฝอยเลย
กิน
ส่วนตรงนี้คือหางกระรอกสีทองแดง
กินได้เหรอ กินได้
สีเหลือง
กินได้ไหมแม่ กินได้
จะไปเอาอะไรมากินได้คะ
กินได้
ดูสิ
ไหน เนี่ย อันนี้มัน
รูปหัวใจ
น้อยๆนี่กะ
ใช
รู้สึกว่ามัน่เป็นมิกกี้เมาส์นะ
หูมิกกี้เมาส์เหมือนกัน นี่รูปหัวใจนะคะ สวยเนาะ
ต้นไม้ก็ไม่
ใครกินอะ
เคยเห็นเขากินกัน
ว่าไปเรื่อย
มัน
ไป
สูงถึงเพดาน
ใช่ เกือบทะลุเพดานละ เดี๋ยวเราไปห้องต่อไปนะคะ
ที่มันสูงรอบโลกอะ
ห้องนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เป็นห้องโปรดดูแลเด็กนะคะ
ไส้เดือน
เฮ้ย จริงเหรอ
ไส้เดือนชัดๆ ส้ม ไส้เดือน
ห้องนี้จะมีความแตกต่าง ของสายพันธุ์นะคะ เป็นการจัดสวนแบบคละ ตัวนี้คือว่าน
เดี๋ยวไปดูที่บ้านก็ได้
จระเข้ ตรงลงรถปลาก็มีลูก
เดี๋ยวไปดูที่บ้าน
อุ๊ย นี่เป็นช้าง กระบองเพชรช้าง ดอกมันสีเหี่ยวไปแล้ว
แล้วจากนั้นใช่ไหมแม่ก็บอกว่าแบตแม่ใกล้หมด
จริงเหรอ
กวาง
ครั้งที่แล้ว
เฮ้ย อุ้ยมีแบบ outdoor ด้วย นี่น้อง
กวาง
outdoor
ตอนนั้นน่ะตรงนี้เนี่ย
มีแต่ใบไม้
ชื้น
ตรงนี้
tropical rainforest โอ้ มีน้ำตกอยู่ตรงกลางด้วย โอ้ยดูสิ โห สวยมากเลยค่ะ มีน้ำตกอยู่ตรงกลางด้วย ลงกันไปยังไงอะอุ้ยยองตอง
ไม่เหยียบยังไง แล้วก็เป็นที่แบบพวกลวดลายแบบนั่นแหละ
ลงได้ไหมยองตอง
ต้องออกยังไงแม่มันโดนพื้นตรงนี้ก็เป็นลาวา
ไม้และเฟิร์น มีตกแต่งสวนสวยงามเลยนะคะ มีดอกไม้สีขาวด้วย เรือนไม้น้ำ โอ้ ตัวนี้เป็น พวกป่าโกงกางหรือเปล่า ต้นไม้ที่อยู่ในน้ำ ตรงนี้นะคะจะเป็นอาคารกระบองเพชรมี3ล็อกตึดๆและอาคารใหญ่นั้นจะเป็น พืชป่าดิบชื้น มีน้ำตกอยู่ข้างใน ต้นใหญ่เนาะ อาคารก็จะใหญ่ ตรงนี้เป็นเฟิร์นกับกล้วยไม้ อันนี้เป็นพืชน้ำ นี่อาคารบัว วงสับปะรด พืชสมุนไพร พืชกินแมลงจะอยู่ด้านบนนะคะ บัว พุทบู ก็อดเดส อิสลามอราดา ไม่ค่อยออกเลยค่ะ เหมือนไม่ใช่ฤดูเขาเลย บางกอกพิงค์แพนเทอร์ โอ้ นี่สวย
ว้าว
เซนต์หลุยโก
ว้าว
วงสับปะรด เป็นพืชที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับสับปะรด นั่นเอง นี่จ้ะ สวยอยู่นะ สับปะรดสี แล้วก็ พวกเป็นพืชแต่งบ้านเนาะสับปะรดสียักษ์ คืออันใหญ่มากค่ะทุกคนฮะ เราจะไปกันต่อนะคะที่ พืชอื่นๆนะคะแดดร้อนแล้ว พืช สมุนไพร เข้ามาที่อาคารพืชสมุนไพรนะคะมันคือเป็นอะไรนะคะสำหรับสมุนไพรของเรา ฮะ นี่คือ
มี เมล็ดมีพิษมีฤทธิ์ต่อต้านเชื้อราได้ดี
โอ้โห คำว่า
อุ้ยรักษาฝีอ่ะ
พืชสมุนไพรคือพืช
มันรักษาฝี
ที่มันสามารถรักษาโรคได้ด้วย
ทำไมไม่รักษาฝีจังเลย
เฮ้ยนี่มันพืชที่น้องปิงชอบเด็ดใบมาให้แม่นี่
ใช่ ใช่ หนุมานนั่งแท่น หนุมาน
ทานาคาที่เขาไว้ทาหน้าเหรอ เฮ้ยสูตรลับหน้าใสไร้สิว
ไปฝาก
ใกล้ตัวต้องรู้จักแล้วนะคะเพราะว่านี้ที่บ้านก็มีค่ะ
ไม่มีขิงไม่มีตะไคร้ไม่มีสาระแหน่ไม่มี
มีทุกอย่างเลยค่ะ
ว่านหางจระเข้
มะนาว
มีนะคะอันนี้คือใบชะพูนะคะ
ว่านหางจระ ไม่ว่านหางจระเข้มันเอาน้ำของมันไป
วู้ดอกอะไรเนี่ยสวยมาก
พืชศาสตร์พื้นบ้าน
พุทธศักราช
มอง
ตัวนี้เป็นบ้านของชาวมงนะคะแล้วก็รถ แล้วก็ต้นไม้ที่เขาปลูก บ้าน
อันนี้คือบ้านเขานะคะก็จะมีแคร่แล้วก็มีแบบพวกเครื่องทำเครื่องมือต่างๆแล้วก็จะมีแบบอันนี้ก็จะเป็นหม้อดินที่แบบเอาไว้แบบ
คิทเช่น
เรียกว่าอะไรแบบทำอาหารจะไม่มีไฟนะทุกคนแล้วก็
อันนี้เป็นของปลอม
คอกที่แบบเลี้ยง
อ้าวเฮ้ยอ้าวเจอเจ้าของบ้าน
แป๊บ
<laughs>
โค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 
เอาตรงพูดเลยก็จะเป็นข้อไก่นะคะแล้วก็นี่ก็เป็นพวกตำข้าวพวกถอยก่อนพวกถอยก่อน โอ้โห
อ่ะมงเอาเลยมงตองมงตอง
ไม่มันคือโค
โคกตำข้าว
มันได้กินไง
อันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องแต่งกายของไทยหญิงเอ้ยไทยใหญ่ค่ะ
นี่คือบ้านเขาเป็นเฮาส์นะคะ
ครูคะ
ข้างบนขึ้นไปดูได้
ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นแบบใต้ถุนบ้านนะทุกคน
อันนี้เป็นบ้านจำลองเนาะ
ไม่มีอะไรอยู่
อ่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปกัน มาอันนี้ ด้านบนเขาก็ไม่มีอะไรมากมีแบบตะกร้าแล้วก็มีใยแมงมุม
<laughs> นอนได้ไหมนอนจริงได้ไหม
ผมขอลองบ้าง
มันคืออะไรอ่านสิ มันคือครกเอาไว้ตำข้าวอีกแล้วนะคะ นี่เป็นบ้านจำลองของชาวเลือนะคะเลือ
ระวังอย่าโดนเข็มนะ เดี๋ยวสลบกลายเป็นออโรราเลย
เดี๋ยวเป็นออโรร่าไง แล้วก็จะต้องมีมาลิฟิเซนต์มาจุมพิษเหรอ ตรงนี้นะคะเป็นบ้านของชนเผ่าปากะยอนะคะ ดูไหมพี่ปิงดูว่าชุดเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกันนะ ดูชุดนะ เนี่ยนะ นี่ชุด สุดท้ายกลับมาที่คนเมืองแล้วนะคะ ขายอะไรเนี่ย ขายเหล้าเหรอคะ ขายเห็ดด้วยค่ะพี่ปิง ขายเห็ดพร้อมขอนไม้นะคะ เป็นยังไงบ้าง อยู่ได้ไหม อยู่ได้ไหมคะ
มาให้เรือลงก่อน มีกรงไก่ด้วย
<laughs> เลี้ยวไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวได้ อยากให้ลุงทำให้อ่ะ
พืชกิน
ต้อง
โอเค ไปเลย
พืชกินต้องไม่เอาไม้ใบจะเอาพืชกิน
ไม้ใบ ไม้ใบก็คือพืชที่มีแต่ใบนะคะ โอ้โห พืชกินแมลง carnivorous plant
พูดที่มันถูกพืชกินตอง
พืชกินตอง อองตอง eating plant ไม่ใช่ใช่ไหม
เฮ้ยมี tadpole ด้วยเหรอ
ก็เป็นอาหารของมันไง
มันใช่ tadpole ไหมอ่ะเนี่ย
ใช่ใช่
มันมาอยู่เหรอ แม่มันมาวางไข่แน่เลย
ใช่แล้ว you're right เฮ้ย สับปะรดกินแมลง ไม่ใช่ ต้นนั้นต้นนั้น เฮ้ย คือมันเป็น carnivore คือมันกินแมลงทั้งหมดเลยนะคะ ที่เห็นนี่นะอองตองอองตองมานี่ก่อน ตัวนี้นี่นี่ นี่
อ๋ออันนี้ต้องรู้
ใช่ คือมดมันต้องเข้าไปในนั้น
แต่ว่ามันต้องมีชีวิตก่อนไม่ใช่
คือต้นมะข้าวมะแกงลิง
แบบไซเฮ้ยต้องเห็นแมลงอยู่ในนั้นเห็นไหม
เออเออใช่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 
พ่อมีแมลง
เนี่ยแหละ คือมันก็แอบแบบ ทำเป็นเฉยๆอะแล้วก็แมลงก็จะเข้าไป เสร็จแล้วมันก็จะเป็นยางเหนียวๆ คอยแบบติดแมลงไว้ค่ะ
แล้วแมลงมันจะเข้าไปได้ไง
เผลอ พวกนี้จะมีน้ำหวาน
ยังไม่ตายนะแมลงยังไม่ตายนะ
มีน้ำหวานเอาไว้ล่อ แต่ออกไม่ได้ หนูเห็นไหม หนูเห็นไหม
มันปิดฝาไปแล้ว
ออกไม่ได้ ออกไม่ได้เฮ้ย
มีสองตัว
มันออกไม่ได้
มีสองตัว
ครับผม
เฮ้ย ดูเนี่ย อันนี้ใหญ่มาก อันนี้ใหญ่มากค่ะทุกคน มหัศจรรย์พืชกินแมลง นี่นะคะ
ปีขัง
หย่อนลงไปเลย ปั๊ม มีอยู่2ชนิดนะคะ นี่เรียกว่ากาบหอยแครงกับ มะข้าวมะแกงลิง
มันจะไป นั่งได้ไหมอ่ะ
ได้ โดนกินแล้ว พี่ปิงช่วยพี่ตองหน่อย ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย อ้าดึงออกมาแล้ว เย้
กลับแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ตังด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ตังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายพี่ตังดูสังเกตคุณมี Hobbit House ด้วยเหรอ
เฮ้ย เป็น Frodo Baggins บ้านของโฟโดค่ะ
ใครคือโฟโด
เข้าไปเลย
ใครคือโฟโดอะ
โฟโดก็คือ ตัวละครในเรื่อง The Lord of the Ring The Fellowship of the Ring ไงคะ
เดี๋ยวรออะไรฉันเรื่อง